สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน
พี่น้อง
สบายเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวร่วมนำเจ้าภาพเพิ่นมา
แม่น
ดูแลเบิ่งแยงนำเพิ่นในตอนเช้า
พ่อบ้านเพิ่นก็มาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งตอนเช้า มาเบิ่งแยงนำกันเพิ่นว่า
มีหยังอันนั้น พวกของก็ขาดหลายนะพี่น้องเอ้ย เอาเรื่องขาดนี่ขาดหลาย จนบ่อยาก จนบ่อยากพอ
ขาดหลายอันหลายแนวเนาะ
โคนาดซี้นหมูนี่ กินแต่เช้า
ไป เข้าไปกินปู
ของร้ายคนไทยนะ
แต่เช้าหลายก็บ่คิดอยากได้เฮาก็
สบายดีพี่น้อง
กินพ่อน้อง
เด้อ
ก็ไปกินไข่ คือสิไข่แน่เลย เห็นยิ้มแน่เลย
จ้า จ้า เด้อ
ไปแล้วมันทำอิดมันแนวนั้นได้ไปกัน
แล้วมา
มันวิดแล้วมันเบิดเลยเนาะ
จ้า จ้า จ้า
มันทำอิด ว่าไปแล้วปึ๊บนั่นเลย รถบ่อยู่อยู่แล้ว
โอ้ย ไปอยู่แล้ว ไปลูกแต่ว่านั่นแล้วนี่ อยากหยังก็บ่ได้กินนี่นะ อยากเนื้อหมูนี่ก็จนตาย
บัดนี้เฮาเห็นนายเอาน้องมาหลายก็เฮาบ่กุ้มมันเด้ มันก็ยอมมา แต่ว่ามีแต่เฮานะว่า ไผก็มา ไผก็มา เฮาก็ดีใจ มันก็บ่
ผัดหมูไปจังได๋ ผัดไปใส่ผักเขาลูกไปกินอยู่ กับหมูข้าวเจ้า
อยากกินอันผัดหมูกับข้าวเจ้าบ่ อยากจนเสียก็บ่ได้กินเนาะ
เด้ ซี้นหมูนี่แม่เอ้ย ไข่เจียวก็อยาก
อยากกินกุ้ง
กุ้งน่ะก็อยาก
จนเพิ่นเสียโตพี่น้องเอ้ย
จนตาย
กุ้งน่ะให้คาร่ำบ่
เขาให้คาร่ำจนเพิ่นอยากกินกุ้ง กินกุ้งก็บ่กิน
หากคาร่ำเพิ่นก็ให้กินได้ หากเฮาบ่มีเงินซื้อให้เพิ่นกิน
มีเงินพี่น้องเอ้ย
กุ้งทะเลนะบ่
กุ้งตัวใหญ่
ใหญ่ๆ ซ้ำนี่เฮานะ
เพิ่นอยากกินกุ้งทะเล โอ้ย ก็ได้แพงแต่โล 70 80 เนาะ
เห็นชาวบ้านต้มน่ะ เพิ่นเอาใส่ถ้วยมาให้กิน
กุ้งเขาเจ้าเอิ้นนั่น
ติดใจ
พวกในเซเว่นเอิ้นกุ้งหยังก่อน เซเว่นเอิ้นกุ้งหยังก็แพ็คไว้แล้วนะ เอาในเซเว่นเขาเอิ้นกุ้งอันนั้นนะ กุ้งเซเว่นนะเขาเอิ้นมี เขาเอิ้นบิ๊กซี บิ๊กซ่า
นี่เนาะ
กุ้งอันนี้นะเขาเอิ้น เขาแพ็คไว้ แพ็คไว้
อยากเด้แม่เด้ อยากเด้ หากบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย ยังเห็น
80 บาท ไล่เป็นเงินเฮากะพอดี 24,000 กีบพี่น้อง ไล่เป็นเงินลาวเฮา 24,000
อยาก
เงินบาทไทย 80 บาท
จนตายก็บ่ได้กิน ข้อยจะมานอนคือคู่มื้อ โอ้ย จะแม่นชีวิต
บ่คิดว่า บ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ย ยังว่าเฮ็ดได้แหละ ยังว่านะ
ต้มเนี่ย มันจะแนวจะอัก
แพงได๋ กุ้งน่ะอยู่ปากซองนะ บ่แม่นอัน 70-80 บาทได้ 70-80 พันได๋
โอ้ กุ้งได๋
80 พัน คันกุ้งไข่นะ 90 พัน
ปูน โอ้
เออ
พวกนั้นมัน
300
ตก 300 เนาะ
โล 300
มานี่กะข่อยน่ะควักเพิ่นหนีเลย
เออ ย่านนั่น ย่านน้องเห็น ย่านเพิ่นอยาก
เพิ่นอยาก บ่มีเงินซื้อ
บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้แหละยังว่านะ
ควักให้เพิ่นออกเลยนี่ บ่ให้เพิ่นแวะเลย
เพิ่นไปเห็นอยู่แถวอันด้ามละโตสองโตนี่พี่น้องเอ้ย ยังว่าลูกข่อยก็น้ำตาไหล เพิ่นอยากกิน หากเฮ็ดบ่มีเงินซื้อให้เพิ่น
พอซ้ำไปขุดจิหล่อได้เงินมื้อละ 10 พัน 20 พันเนาะ
โดย
ใส่น้ำมันรถกะเบิดแล้ว พาน้องไปเป่า
พาน้องไปเป่า พารักษา
ไป บางมื้อก็บ่ได้ไป
บางมื้อก็ได้ไป บางมื้อก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
ไปเป่านะกะ
โดย เพราะว่าบ่มีเงิน
ซื้อข้าวกาข้าวโลกินแล้วก็แล้ว
คือพี่น้องเห็นนั่นแหละ ยังว่าความทุกข์ยาก
คันว่าเฮามีก็ปัวลูกก็สิเซาก็บ่จัก ยังว่าเอาไปปัวใส่ฮากไม้ฮากตอกเนาะ
ไปมาทางใดก็ยากพี่น้อง ย้อนว่าบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
ข้าวกินก็ซื้อข้าวโลกินบ่
โดย แม่นแล้ว
ที่มีข้าวให้กินในงานก็คือว่าบ้านเฮานั่น
ก็คือว่าเพิ่น
มีข้าวซ่วย
มาซ่วย
อันเฮือนละโล
เฮือนข้าวเฮือนละโล แล้วก็
เงินนั่นเก็บหัวหนึ่ง 5,000 กีบ คันในสมมุติว่าเฮือนหนึ่งห้าคนก็ 25,000 กีบบ่เพิ่น
แม่น เก็บแต่อายุ 6 ปีขึ้นไปเนาะ
เออ บุคคลหนึ่ง 5,000 กีบว่าซั่นน่ะ ได้ 4 ล้าน 7 แสนรวมเบิดน่ะ
ก็ยังบ่
ยังบ่พอ
ยังบ่พอพี่น้องเอ้ย
เสียค่าหีบค่าโลงก็เบิดแหละ
ยังบ่พอ
เออ 4 ล้าน 7 แสน
เบิดแล้วสิมีหยัง แต่ว่าร้านค้านี่ก็บ่มี ยังบ่ได้ใช้ได้จ่ายจักกีบจักบาท ก็สิเอาใสไปจ่ายเพิ่นนั่นแหละ มานั่งคิดนั่งอ่านอยู่เบิดคืน
ได้
ยินแล้วพวกละบ่าวรวมเงินมาให้แล้วก็ โอ้ย ว่าค่าหมูก็บ่จุก ค่าร้านค้าอีกละบ่าว
ทั้ง
ยังบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ย ยังว่านะ
ทั้งอุกนำลูกเสียก็พอแฮงแหละพี่น้อง บัดนี้อุกนำเงินอีก จัดงานศพก็แบบว่าเสีย เฮาบ่มีเงินในโตเนาะ บ่มีพอกีบพอบาทหั้นนะ มีแต่เงินในหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
เงินประกันภัยมาซ่วย แล้วก็สิพอเท่าใดเนาะ
มาซ่วยกินทาน
มาซ่อยกินทาน
ใช้จ่ายหลายแนว
ข้าวเฮือนละโล แล้วก็เพิ่นก็มาโมมาทานนำน้องเพิ่นก็ต่างหากอีก แล้วแต่ปัจจัยโตน่ะ ผู้น้อยผู้หลาย
คนก็ 2,000 กีบ
ใส่บ้าง ครูบาอาจารย์แม่นเงินอยู่ในหั่นเบิด ในหั่นเบิด ถือว่าบริหาร
หยังก็ในหั่น บ่มี น้อยบ่มีเงิน ลูกใจขาดปั๊บ เงินสิใส่กำมือให้ลูกยังบ่มี
ได้เงินที่เขามาโมมาทานหั้นแล้วพี่น้องเอ้ย ยังว่าพอได้ใส่กำมือให้ลูกเท่านั้น
ไปก็ไปโตเปล่าๆ ลูก
นี่แหละคนเฮานะพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ภายนอก เห็นเพิ่นอยู่เฮือนหลังใหญ่แล้วว่าเพิ่นน่ะมีเงิน ที่จริงเฮือนก็บ่แม่นเฮือนเพิ่น เฮือนเขา เฮือนอัน เว้าง่ายๆ ว่าภาษาบ้านเฮาคือเฮือนผัวเก่า
เตะหนีมื้อใดนี่
นะ ก็เฮือนเขาพี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปอยู่นำเมียเพิ่น คันเพิ่นมามื้อใดก็แม่นเพิ่นไล่หนีก็ไป
มีหม่องอยู่
บ่มีหม่องอยู่ เฮ็ดได้แต่คนเฮาเนาะ
ย้อนความทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเนาะ หาเช้ากินค่ำ
นั่นละบ่าวเอ้ย ไปคิดนำหลานอยากนั่นแหละ อยากกินนั่นแหละ
ไปทำงานตั้งแต่ลูกน้อย
ใจขาด อันแนวอยากบ่ได้กิน
พอได้แต่ปัวลูกพี่น้องเอ้ย ก็ได้ พอได้แต่ปัวลูก
แม่นแล้วยังน้อยก็ อย่างแม่ก็ว่าบ่มีเงิน
ก็ยังบ่เซา
เห็นอยากเกี้ยงเนาะ
คิดว่าลูกเต้าได้อ่านได้สิบมาก็ปัวแต่ลูก หากบ่มี ก็ยังลูกก็ยังบ่เซาพี่น้อง ก็จังว่า
โอ้ย บ่มีไปได้ด้วยกันนะ แนวข้าวกิน กิน
ให้ลูกเซาก็บ่เซา ให้ลูกดีก็บ่ดีพี่น้อง
ข้าวขอข้าวแป้งเนาะ
ยังแป้ง คู่น้ำหอมได้ยัง
ลืมบอกกันเจ้าอาบด้วยฮะ
ยังเหรอ
ยังบ่ทันได้เทใส่อ่างนะ
อาบ พากันอาบแล้ว อาบเลิกตอนเช้าเนี่ย
เท
อาบเนี่ย หดเฮือนหดซาน สาสางล้างถ้วย ลืมบอก
กินเด้
อาบแช่ใส่โอ่งที่เจ้าถอกใส่ฮะ อาบเบิดทุกคน
แต่หั่นแล้วก็มาหดน้ำหมู่
น้ำเฮือนซานอาบ
เนี่ยบ่าวยาวเด้อ เพิ่นคือบ่มากินข้าว
บ่กิน อันนั้น
กิน ยังกินบ่ได้น้องนะ คิดแต่น้องแล้วก็กินข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยังว่าหมอน่ะก็ได้เมื่อคืน
อ้ายน้องไข่ดาวนะยังบ่ได้กินข้าว
น้องไข่ดาว อ้ายดาวนะ
เมื่อคืนนี่ก็ไห้เบิดคืนว่าซั่น บ่ได้กินข้าวเลยเมื่อคืนนี่ คือพี่น้องเห็นหั่นแหละ นั่งกอดรูปน้องแล้วก็ไห้ คิดฮอดน้อง
มีแต่เพิ่นอยากเห็นได้จังสิเห็นหน้าน้องพี่น้องเอ้ย
อยากเห็นหน้าน้องบ่
อยากได้น้องกลับคืนมาพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้เบิ่งแต่รูปหั้นแหละเนาะ
เสียนมันด้วยหาม เสียนมันบ่มีรถขี่นี่แหละ ไปมามันก็ยาก
ข้อยคิดแต่โตลูกข้อยอยากนะ ข้อยมานอนคืนคืนนี่ก็ โอ้ย อยากอันนั้นนี่แม่ อยาก
กินเห็นไหมบ่
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอิ่มเลย
ได้ก็อยาก หมูนี่ก็อยาก อยากก็บ่มีเงินซื้อ
หมูก็โล 150 บาท
ก็จนตายยัง
โล 50,000 กีบ บ่ซ้ำไปขุดจิหล่อก็ได้มื้อละ 20,000 กีบ
มันแบบบ่
แต่ว่าอัน
บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ซุมื้อนี้คือว่า
ไปขุดจิหล่อก็เพื่อสิได้ 100 โต นางเอ้ย คือเฮาไปเห็นกันในโคก
แม่นหั้นแหละ จนสิเป็นลมแม่น้องเดือนน่ะ ย่าเพิ่นก็ยังขุดไวๆ คืออันพี่น้องเห็นนั่นแหละ มื้อเฮาไปขุดจิหล่อนะ
ย่านบ่ได้เงิน
พอได้มาซื้อให้ลูกกินกับ พอใส่น้ำมันรถไปปัวลูกพี่น้อง
แม่น
ได้แหละยังว่านะ
ความเมื่อยนะ ไผก็เมื่อยเบิด แต่ก็อดเอาหั้นแหละเนาะ
เซาในยากอะ จักสิเซาในได้แหละ ย่านบ่ได้ 100 โต ย่านบ่ได้เงิน 20,000
ก็บ่ได้ 100 โต บ่ได้สัก 100
ละบ่าวเอ้ย ข้อยจะเบิ่งกว่ามือข้อยนี่นะ นี่มันมุ่นเบิดนี่ หลุมลอกเบิดนี่นะ นี่ มาแล้วก็คัน เบิ่งแน่นี่นะ นี่มุ่นเบิดนี่ บาดแผลเบิดนี่ ตะกี้ยังเต็กน้ำยังมีไหลมือนี่ แต่จักไปติดหยัง ข้อยจกจิหล่อ
เพิ่นไปหาเงินกับเพิ่นอ้ายน้องไข่ดาวแล้ว เพิ่นไปหาขุดจิหล่อนำแม่ พอได้ตื่มกันเล็กน้อยว่า
แม่น
อ้ายหั้นแหละ
อ้ายไปขุดนำ ไปขุดนำแม่
พ่อน่ะก็อยู่นำน้อง
อยู่นำน้อง
เพราะว่าผู้เบิ่งเนาะ
ขายแม่ ไปว่าแต่ว่าแล่นแม่ขายแล้วมีผู้เพิ่นมาซื้อเนาะ มาขายแล้ว ได้เท่าใดแม่ จุก
ยามนาไปหารับจ้างลกกล้า ยามนากับพี่น้องเอ้ย ผู้ขาก็ได้
มื้อน่ะก็บ่มีจัก
ได้ 50 มา
ไปถามขายให้เพิ่น เพิ่นก็บ่ซื้อเนาะ เพิ่นบ่มีเงินนี่นะ
บ่มีแล้ว
บ่าวบ่มีจัก เออ ข้อยอยากพาลูกไปเป่าน่ะ แต่ก็บ่ได้ไป
นะเว้ากับพี่น้องเนี่ย
แต่มาอันเจ้าขายให้เพิ่น เจ้าขายให้แม่ใหญ่นี่เด้ ในโรงสี เพิ่นก็บ่ซื้อ บ่อยาก แล้วก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปเป่า
บ่มีเงินไปเป่า
นี่มาไอ้อ้อม จะมากินข้าวนำเฮา อ้ายนี่มา
พ่อใหญ่เพิ่นก็มาเบิ่ง หาก็มา
กินหมูนี่
อันขายแล้วก็เอาเงินให้น้องถือบ่
เอามาแล้วก็ไอ้นาง
เออ ให้น้องไข่ดาวถือ
แม่ลูกน่ะแม่ อันนี้ซื้ออันนี้เนาะแม่ อันนี้ซื้ออันนี้เนาะ
ไปเอาเข้า
เออ
แม่ไปแม่มาเงิน 20,000
ของศพอยู่บ้านศรีสว่างนี่
คันเพิ่นให้แตกให้ อยากได้แต่เงิน 1,000 กีบ มันจังได้หลายใบอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ อยากถือหลายๆ
ถือหลายๆ อยากได้ใบควายเพิ่นว่า
เออ ใบควาย
เออ มาก็ได้มา สำนักก็ไปแตกให้เพิ่นได้หลายใบ ว่าอยากได้ใบควาย
ได้จักใบ อันนี้แม่สิได้เท่าใด
มันมีใบเดียว
20,000 ก็ได้ 20 ใบเนาะ ใบละ 1,000 กีบ
ได้หลาย
โดย โดย
เพิ่นอยากได้เงินหลาย มันหักบ่ได้
อยากได้แต่ใบพัน
เออ อยากได้ใบพันกีบเฮานี่
โอ้
ย ใบควาย มันมีตัวควายนะ
ใบเดียวแหละมัน
ใบอย่างอื่นก็ใช้บ่เป็นลูกเฮาน่ะ บ่จัก
บ่จัก ได้ใบควายแล้วก็กำ ได้ใบเดียวแล้วก็กำจนนอนหลับ
เออ กำนอน
กำนอนจนหลับ
ไปกิ้งมาจนหลับคามือนี่หลายลูก
เออ
เงินแม่ไปทำงานน่ะ เฮาเว้าตรงๆ เลย ออกในชีวิตของเฮาอะนะ
ได้มา
บ่เห็นไป แต่ละมื้อเฮาแล่นไปน่ะ ส่วนหมู่เขาก็ไปแล่นไปหาน่ะ เฮาอาจจะอยากได้ไปปัวลูกเฮาแล้ว ให้ลูกเฮาเซา
มื้อใดบ่ได้ไปขุดจิหล่อก็ไปหาขี้ซี่บ่
ไปต่อขี้ซี่ มื้อละก็ได้ขี้ซี่ 3 โล ไปมื้อ คันบ่ขุดจิหล่อ
ขี้ซี่ก็คือว่าละแงนแท้ๆ แท้ๆ พี่น้องเอ้ย บ่เห็นหุ่งแหน่ก็บ่เห็น
บ่ได้เอาลูกไปเป่า
บ่ได้เอาลูกไปเป่า
เออ ข้อยก็เอาลูกไปเป่า
ไปยังบ่เซา
อันน่ะก็ยังบ่เซา คันแม่นว่าเฮามีเงินไปปัวหมอหลวงหมอหยังก็สิเซาอยู่อ้าย
แต่ว่ามีเงินมีคำก็สิว่าสิเซาบ่จักพี่น้อง
แม่น
ลูกน้อยก็ได้
เออ อันนี้ก็คันเข้าเลือดก็บ่มีเงิน
คันไปหาหมอหลวงหมอหยังก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย
ลูกเฮา เฮาก็เสียใจ
ใช้หลักหมื่นหลักแสนเงินก็
เสียใจ เฮาบ่มีปัญญาปัวลูก แม่นว่าเฮาทุกข์
เฮาวิ่งสิวิ่งสิแล่นหยัง
เมื่อคืนนี้ยังบ่ได้มีคนมาได้
เฮาเลยอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย
อันนี้จอย จอยอันนี้เฮา แล้วก็อ้ายมันนี่สุก แล้วก็สุกติ๊กหัน แล้วก็อันสะดวกหัน แล้วก็สติ๊กหัน มาเมื่อคืนนี่พากันนั่งในนี่ เฮาก็อยากนอน เฮาก็อดอยู่นำเอื้อยนำน้อง เฮาก็ได้จนจุเพิ่นเมือ เฮาก็จั่งได้นอนคืน
ประมาณหว่างตี 2 นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เฮาก็มาเอาอัน บ่าวจ่อยเอาตู้อันยาพรเด้ มาเปิดเมื่อคืนดัง
เฮานั้นคันกลางเว็นน่ะมาได้ กลางคืนน่ะมาบ่ได้ ยังยากลูกน้อย
ก็นั่นแหละยังว่า
คือว่า
ก็คอยหาแต่ลูกแต่หลานนั่นแหละ เฮาก็ออกไปเว้าซื่อๆ
เพิ่นน่ะจะฟังเพลง
เออ คอยหา โอ้ย
เสียจะฟังเพลง มีเพลงฟัง เพิ่นว่า
เนาะ หิวนอนหลายมื้อแล้วเนาะ
เฮาเฮ็ดได้ ได้ยินแต่เสียงเพลงเขาอยู่เฮือนเขา อีพ่อเฮาอยากได้ยิน เฮาอยากได้เสียงเพลงเด้หั่นนะ
น้องน่ะมักม่วน
มักม่วน ก็ได้ยินเสียงเพลง
โทรทัศน์ก็อยากได้อยากเบิ่ง
หากบ่มี
บ่มีเงินซื้อ
ค่ำมาแล้วแล่นไปเบิ่งเฮือนหมู่
เออ
โอ้ย แม่เอ้ย เฮาอยากได้โทรทัศน์เบิ่งเด้
เล่าเรื่องผู้โซ
แล้วเรื่องลูกสาวเพิ่นผู้เสียแหละพี่น้อง
อยากเบิ่งเด้ แม่เอ้ย เฮาอยากเบิ่งโทรทัศน์
ก็บ่ได้ ยังก็บ่ได้จนตายก่อน
เสียซื่อๆ พี่น้องเอ้ย
จนเสียซื่อๆ ย้อนว่าความทุกข์ยากลำบากนี่แหละ บ่มีเงินปัวว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เว้าตรงๆ
สิบาดนี้ข้าน้อยก็สิมาเฮ็ดอันนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ด อ้ายเอ้ย เฮาน่ะสิได้แต่หา
ลูกอยากหยังก็บ่ได้กิน จนลูกเสีย อยากกินหมูก็บ่ได้กิน อยากกินกุ้งก็บ่ได้กิน พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่มีเงินซื้อธาตุก็บ่มีเงิน
แม้กระทั่งข้าวมันไก่ก็ยังบ่มีปัญญาซื้อให้น้อง เออ น้องกินน่ะ
อยากกินข้าวมันไก่ก็บ่ได้กินเลย
บ่แล้ว บ่มีเงินเนาะ
ลูกนี่ก็สิได้เอาเอื้อยเอาน้องนี่ไปเก็บมาซื่อ
เออ บ่ได้เฮ็ดบุญอัน
เออ มันบ่มีเงิน
บ่มีเงินจังสิเฮ็ด
บัดมีเงินจังเฮ็ด ถ้าหาได้พู้นแหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อเก็บดูกกะแม่น้องเดือนก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็
ไปเก็บมาไว้
ไปเก็บดูกมาพักไว้ในวัดพี่น้อง
ธาตุใส่ให้น้องก็บ่ได้
อยากได้ธาตุก็บ่ได้ ย้อนว่าเงินในถุงน่ะบ่มีพอกีบพอบาท แม้แต่ตอนนี้ก็ยังบ่มี มีแต่หนี้ตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย
3,000 4,000 แล้ว
เอาแหละพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สมมาพาควรเลยเนาะ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนแหน่เด้อ แล้วก็ส่งกำลังใจมา
ผู้ใดเห็นข้าน้อยกะยากจนกะซ่อยข้าน้อยแหน่ ขอให้ลูกข้าน้อยได้อยู่กัน
เสียไปแล้วก็ได้ให้อยู่หม่องดีก็ยังไคเนาะ
ยังบ่มีหยัง ก็ว่าบ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ยังก็ขอความ
ชีวิตของคนนี่แหละลำบากยากจน
ขอซ่อยผู้ข้า สาธุ
ขอบใจหลายๆ พี่น้องเอ้ย